จงตั้งใจฟังธรรมเทศนา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แก่ตัวเอง เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเป็นส่วนมาก การภาวนาการฟังเทศน์ ถึงแม้ประโยชน์คนอื่น ถ้าหากไม่ทำประโยชน์ส่วนตัว นั่นก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย ประโยชน์ส่วนตัวเป็นของสำคัญที่สุด คนอื่นมันเห็นหากทำตามเรา ถ้าเราทำ เป็นประโยชน์แก่ตนแล้ว ถ้าตนเองไม่ทำให้เป็นประโยชน์แก่ตนแล้ว คนอื่นมันจะเอาตัวอย่างที่ไหน ตัวอย่างทางดีทางชอบมันก็อยู่ที่ตัวของเรานั่นเอง การฟังเทศน์ คอยคิดอย่างนี้ ที่เขา พุทธศาสนา สอนให้เอาประโยชน์ส่วนตัว ไม่คิดเผื่อแผ่คนอื่น นั่นไม่จริง มหายาน ไม่ต้องเอาประโยชน์ส่วนตัว คือไปประสงค์ประโยชน์ส่วนคนอื่น เหตุนั้นพระโพธิญาณจึงค่อยมาก ควรอิ่มควรเอิบอะไรต่างๆเป็นพระโพธิญาณนั้นผู้หญิงก็เป็นโพธิญาณ ความเป็นจริงก็ประโยชน์ส่วนตัวนั่นแหละเป็นพระโพธิสัตว์ส่วนตัวนั่นแหละ แต่ว่ามุ่งไปเพื่อประโยชน์คนอื่น พระโพธิสัตว์ก็มุ่งความตรัสรู้เนี่ยจึงได้เรียกเป็นพระโพธิสัตว์ เขาถือตื้นๆถือเปลือก ถือพระโพธิสัตว์ เอาพระโพธิสัตว์นั้นเป็นตัวอย่างพระพุทธเจ้ามีอยู่แต่ไม่ถือ สมัยเมื่อพระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ หรือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ ก็เหมือนกับตัวพระองค์เจ้ายังอยู่ ทำไมยังต้องไปถือพระโพธิสัตว์ การทำประโยชน์ส่วนตัวนี้ คือการภาวนา ตั้งใจกำหนดพิจารณาภาวนาส่วนตัว อะไรเป็นตัวอะไรเป็นตน ให้เห็นตัวของตนไว้ก่อน ร่างกายนี่หรือเป็นตัว ร่างกายนี่ได้เป็นตนของตัวเลยนี่ คนเพียงถือเพียงตื้นๆเผินๆก็เลยหยิบ ขึ้นมาพิจารณาเอามาเป็นตนเป็นตัว แต่ว่า ไม่ได้ ทำตัวเป็นประโยชน์แก่ตัวของตนเอง ถือร่างกายเป็นตัวแล้วก็เลยทนุถนอมบำรุงบำเรอ ปรนเปรอให้อิ่มหนำสำราญให้อยู่เย็นเป็นสุข คำว่าอยู่เย็นเป็นสุขเขาอิ่มหนำสำราญมันอยู่ที่ไหนกันว่า มันสุขที่ไหน มันไม่มีความสุขหรอก จะทำยังไงยังไงก็ไม่มีความสุข ยิ่งกินก็ยิ่งแก่ ยิ่งกินก็ยิ่งเฒ่าทุกวัน โรคภัยไข้เจ็บก็มีแทบทุกวัน เรานั่งนอนยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถต่างๆคือเปลี่ยนอิริยาบถนั่นเอง การเปลี่ยนอิริยาบถก็หมายความนั้น ไม่สบาย ไม่สบายมันยังค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ อิริยาบถเป็นเครื่องระงับ เสียซึ่งความกังวลกระวาย เรียกว่าระงับทุกข์ในชั่วคราว อิริยาบถนั่งไปหายืนไปอิริยาบถเดินไปหานอนไปหา นั่งอะไรต่างๆคือมันไม่สบายแล้ว มันยังค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ นั่นแหละจึงว่ามันมีสุขที่ไหนของ ที่บำรุงบำเรอมันอยู่ หาความสุขไม่ได้หรอก ยิ่งโรคประจำตัวซะแล้วออดๆแอดๆอยู่ตลอดเวลา นี่หมดนี่หรือตัวของเรา บอกได้ไว้ฟังกันยังชั่วหน่อย บอกไม่ได้ห้ามไม่ฟังไม่ให้เจ็บมันก็เจ็บไม่ให้แก่มันก็แก่ ไม่ให้ตายมันก็ตายตายทุกวัน เรานั่งอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าตายไปแล้วหลาย นาที เป็นหลายชั่วโมงแล้ว คือความแก่นั่นเอง แต่ตัวของเราไม่ ระลึกไม่ได้ เลยประมาทอยู่ ถ้าลึกความแก่ของตนอยู่เสมอเสมอนะเห็นความแก่ของตนเป็นนิจ ไม่มีความประมาทครับ ต้องรีบเร่งประกอบความเพียรภาวนา หรือสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีในตน มันแก่ก็ไปหาตายนะที แล้วก็มาเปรียบมันก็คนเข้าป่าตอนค่ำ ไปหาฟืนหรือหาไม้อะไรก็ตามเถอะ เข้าป่าไปตอนค่ำ รีบได้สิ่งได้ของอะไรก็รีบเก็บมา ได้หรือได้ฟืนอะไรก็รีบเก็บมาใช่ พอได้ใช้ได้สอย มันกลัวจะมืดกลัวจะค่ำ อันนั้นก็ยัง ท่านก็ยังว่าท่าน เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ไฟไหม้ผมของคนเรานะ ไฟไหม้ศีรษะนะ ต้องรีบดับ ไม่มีใครจะปล่อยให้มัน ไหม้ตลอดเวลาหรอก รีบกลับรีบ ดับเลย ท่านเห็นชีวิตของตนเปรียบเหมือนกับไฟไหม้ผม ขยันหมั่นเพียร ประกอบความเพียรภาวนาและรักษา ศีลเป็นนิจ อันนี้การ ที่ว่า ตนน่ะมันไม่ใช่ตัวของเรา เขาหากเกิดขึ้นมาแล้วเขาหากแก่หากเจ็บ ชราในผลที่สุดก็ ดับสลายไปเป็นเรื่องของ สังขารไม่ใช่ตัวของเรา เรามาถือว่าต่างหาก แล้วมันยึดว่า ของกูของกูต่างหากแต่แท้จริงไม่ใช่ของกู มาพูดว่าของกูของกูนั่นก็ไปยึดเอาว่าตัวว่าตนว่าของกูนั่น เนี่ยถ้าว่าแตกดับมันก็ไม่เห็นว่าของกู เวลาแตกดับไปก็หมดเรื่องหมดผู้ว่าของกูก็หมดซ้ำ ไม่ทราบหายไปไหน นี่จึงว่าไม่ใช่ของเรา การพิจารณาเห็นที่ไม่ใช่ของเรานั้นมันเป็นประโยชน์แก่เราจริง คนเห็นตัวของเราเช่นนั้น ย่อมกระทำตาม เป็นเหตุให้ เป็นประโยชน์แก่ตนและเป็นประโยชน์เป็นเหตุให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น ต่อไป จึงควรพิจารณาอยู่เป็นนิจ คิดค้นอยู่เป็นนิจถึงเรื่องตัวของเรา ไม่มีใครเห็นเราเราเห็นตัวของเราเอง ไม่มีใครคิดค้นหรอกมีตัวของเราเนี่ยคิดค้นเอง ตัวของเราเป็นคน ยึดค้นถือตัวของเราก็ต้องเป็นคนละสิ อันนี้มีแต่ยึดแต่ถือ ถ้ามีการละสักที มันก็แย่แล้วทีแบบนั้น คือมันก็ไม่ใช่ของเรา มันยึดไปถือมันก็ไม่ใช่ของเรา มันยึดเปล่าๆยึดลมแรงๆไว้งั้นน่ะ ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมา เพียงแต่เราอยู่ชั่วคราวอาศัยชั่วคราว ถ้าหากเราไม่หล่อเลี้ยงร่างกายนี่มันก็อยู่ไม่ได้ มันพันที่จะเสื่อมสูญชิบหายไป คือตาย เหตุนั้นหล่อเลี้ยงไว้แต่อย่าไปหล่อเลี้ยงอย่างเดียวนะ หล่อเลี้ยงมันอย่างเดียวแล้วไม่ได้ มันเคยเพลิดเพลินมัวเมาทำให้เรา ลืมตัว หล่อเลี้ยงแล้วเห็นคุณค่าของการที่มันอยู่นั้น ที่มันอยู่ได้ชั่ววันหนึ่งวันหนึ่งนะ เห็นคุณค่าของมันเห็นประโยชน์ของมัน ว่ามันทำประโยชน์ให้แก่เรารีบเร่งหาคุณงามความดีเนี่ย และมายังเคยพูดอยู่เสมอว่า เลี้ยงมันน่ะคือว่า เลี้ยงมันให้อยู่นะ เรียกว่าให้เลี้ยงมันให้อยู่ชั่วคราว หล่อเลี้ยงมันอยู่ชั่วคราว เปรียบเหมือนกับคนเช่าบ้านเช่าเรือน ถ้าไม่ให้ค่าเช่าเขาก็ไล่หนี คือตาย ให้ค่าเช่าก็พออยู่ได้เช่าแล้วไม่ใช่อยู่เปล่า ต้องทำประโยชน์ เช่าบ้านเช่าเรือนก็ไม่ใช่อยู่เปล่าอะไร ต้องทำมาหากิน จึงค่อยมีเงิน สำหรับที่จะ ให้ค่าจ้างเขาให้ค่าเช่าเขา อย่างนั้นเนี่ยเขาเป็นประโยชน์แก่ตัวของเรา วันหนึ่งวันหนึ่งให้คิดดู ว่าเราคิดถึงความตายไหม อย่าให้ล่วงเลยเสียเปล่าไปให้คิดถึงความตายที่อย่างที่ว่านี่แหละ จะเป็นผู้ไม่ประมาท ได้ชื่อว่า เป็นคนไม่ประมาท ทำคุณงามความดีนั้น ให้สืบเนื่องไปโดยลำดับ เทศนาอะไรก็เทศเถอะ ลงมาสู่ความตายเดียว ใครจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ลงมาแล้วลงมาสู่ความตาย ตายแล้วก็หมดเรื่องกันไป ถ้ายังไม่เห็นความตายตราบใดแล้ว ภาวนาก็ไม่เปลี่ยน ถ้าลงสู่ความตายแล้วภาวนาลงเลย มันตายแล้วมันได้อะไรไป คุณงามความดีที่เรา ทำนั่นนะเป็นของติดตัวของเราไป สมบัติเข้าของทั้งหมด กองทิ้งอยู่ในโลกอันนี้ ทิ้งอยู่ในโลกอันนี้มันก็ชิบหายไปเองเหมือนกัน อย่างเขาทำ ที่ดินไร่นาซาโทกว้างขวาง มากมาย สมบัติพระสถานที่เขาหามาได้ มากมายเราตายแล้วทิ้งไว้นี่แหละ มันจะไปไหน คนที่มันรับมรดกต่อไปหรือคนมันรับ ทอดต่อเราไปนั่น มันก็จะต้องทิ้งเอาเหมือนกัน ในผลที่สุดก็ต้องทิ้งหมด ไม่เห็นเลยไร่นาตาโถที่กว้างขวาง มันเป็นของใคร มันกี่คนมาแล้ว แต่คนโบราณ มันไล่นาอยู่ตาม ป่าตามดงมันเป็น ไร่เป็นสวนอยู่นั่นนะ เจ้าของไปไหนหมด มันก็เหมือนกับที่ว่านี่เอง ทิ้งหมด คนก็ไม่มีตัวทำ ที่ทำผู้ทำก็ไม่มีตัวทำ วัตถุโบราณสิ่งที่เป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นถาวรวัตถุ ธาตุพนมมัน คนโบราณสร้างและก่อเก่า มันไปได้หมดแต่พวกสร้างมา นครปฐมนครศรีธรรมราช สร้างมาใหญ่โตมันไปในหมดอะพวกมัน พวกที่เดี๋ยวนี้สร้างเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนะ มันก็ยังเหมือนกับพวกนั้นเนี่ย จึงว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของ ไม่ใช่ของเรา เป็นของอนัตตาทอดทิ้งอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด แต่พอจุดของในโลกนี้ก็ทิ้งไว้กัน อย่างธาตุพนมธาตุนครปฐม หมดคนทั้งปวง ในโลกนี้หมดมีวันหนึ่งซึ่งจะต้องฉิบหาย ของวันนั้นเลยต้องสลายเสื่อมสูญหมด ที่เรียกว่าปริกัปปริกรรม ไม่มีคนเหลือหลอสักคนเดียวในโลกนี้ พิจารณาเห็นอย่างนี้ จิตใจไม่ค่อยลง ทำภาวนาทำสมาธิต้องจิตมันลงถึง ความตายเห็นความตาย ไม่ค่อยลงจึงค่อยลงไปจึงค่อยลงเป็นสมาธิได้ พิจารณานาปาก็คือความตายนั่นเอง ลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้ามันเห็นความตายนั่นแหละ หายใจเข้าหายใจออกก็ตายหายใจออกหายใจเข้าก็ตาย ตายแล้วหมดเรื่องมันมีอะไร ให้มันเห็นสั้นๆตรงนั้น ทำสมาธิภาวนามันต้องสั้น ไม่ต้องยืดยาว กว้างขวางยืดยาวไม่เป็นสมาธิ ต้องทำเฉพาะสั้นๆ เห็นเฉพาะลมหายใจเข้าออกเป็นความตาย อยู่เฉพาะลมหายใจเข้าออก นั่นมันจะค่อยรวมลงมาเป็นสมาธิได้ รวมเป็นสมาธิจนเป็นเอกคตารมณ์ มีอารมณ์อันเดียวแน่วแน่จนถึงเอกคตาจิตไม่มีอะไรเสียเลย หมดเรื่องไป ทำสมาธิมันต้องรวมมาอย่างนั้น อันกว้างขวางมันกว้างไปเองหรอก มันกว้างอยู่แล้ว แต่ไหนแต่ไรเกิดขึ้นมามันกว้างอยู่แล้ว มันกว้างออกไปเองไม่ต้องกว้างขวาง ทำยังไงมันจะรวมลงเป็นสมาธิได้ ขอให้ทำไปเถอะ ท่านี้ก็พอไม่ต้องทำมากมาย เอาละเท่านั้น ตังวจิตังตมะคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสพพีติโยวัจันตุ สัพพโรโควินาศตุมาเตภวตันตรายโยตุขีติคายโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังทาสจายโนยตาโลธรรมาวทันติ อายุอโนสุขังภะลัง หัดตายกัน หัดตายมันจะมีชำนาญ อย่างที่อธิบายมาแล้ว หัดตายคือความสละปล่อยวางจนไม่มีอะไรเหลือยังเหลือแต่จิต ร่างกายนั้นไม่ใช่ของเรายังเหลือแต่จิตจิตก็ไม่ใช่ของเรา จิตก็เป็นของกลับกรอบหวั่นไหวไปมาได้ คือสละหมด สละหมดแล้วยังเหลืออะไร อันผู้เหลือผู้ที่ว่าสละ ที่ว่ามันหมดนั่นน่ะมันยังมีอยู่ อันผู้นั้นมันยังมีอยู่ มันยังไม่ทันหมด นั่นคำว่าหมดก็หมดในที่นี้ คำว่าตายในที่นี้ตายไปหมดทุกสิ่งทุกส่วน ที่ของภายนอกหวั่นไหวไปมานี่เรียกว่าตาย และอันที่ของภายในคือจิตใจ ที่วน วุ่นวี่วนวายเดือดร้อนกระซับกระส่ายนะอันนั้นก็หมดไปเหมือนกัน ผู้นั้นน่ะมันยังเหลือมันยังทำค่อย ทำผู้นั้นหมดแล้วก็ไม่เกิดอีก ผู้ที่เห็นความ ไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ของมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสูญเปล่าหมด หายหมด เมื่อของอันนี้เป็นหมดจะแล้วไม่มีเครื่องยึดไม่มีเครื่องถือ ผู้นั้นก็ไม่ปรากฏด้วยกัน มันผู้ไปรู้ไปเห็นก็ไม่ปรากฏเหมือนกัน กิเลสดับหมดซะทุกสิ่งทุกอย่าง ยังเหลือแต่ผู้รู้ ผู้รู้นั่นก็เมื่อมีประสาทสัมผัสหรือเมื่อ มีอายตนะผัสสะอยู่ ก็จำเป็นจะต้อง ยังเหลืออยู่ ท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านรู้แล้วท่านไม่ยึดถือ ต่อเมื่อไม่มีสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอายตนะปัสสะ หมดเรื่องไป เมื่อหมดแล้วคนนั้นก็ไม่ปรากฏมันจะเอาอะไรมาใช้ไม่มีเครื่องใช้ก็หมดเรื่องทันที นั่นข้อใหญ่ใจความ ในการทำความเพียรภาวนาเพื่อละเพื่อทิ้งเพื่อถอน เพื่อหัดตัวให้ตาย เราตายไป วันหนึ่งวันหนึ่งหัดตายแต่มันได้สัก หนสองหนก็ยังดีอยู่ ที่จะให้ รู้ดังที่ว่านั้น ต้องตั้งสติกำหนดจิตผู้นี้ได้ก่อน ถ้ายังไม่เห็นจิตมันก็ไม่ละไม่ทิ้งไม่ถอน เมื่อกำหนดจิตผู้นี้แหละ ตั้งสติกำหนดตรงผู้นี้แหละ เห็นอาการของจิตดิ้นรนก็ดีเสือกสนไปมาหน้าหลังอะไรต่าง ปรุงแต่งด้วยประการต่างๆ เห็นอาการของจิต เห็นอาการอย่างนี้แหละ เรียกว่า เราเห็นโทษทุกข์ของมัน เห็นโทษทุกข์ของจิต แล้วก็เบื่อหน่าย ในการเบื่อหน่ายก็ไม่ทราบจะไปทิ้งไหน มันก็เหมือนร่างกายเนี่ย เบื่อหน่ายเห็นโทษทุกข์นี่ก็ไม่ทราบจะไปทิ้งไหนก็จำเป็นต้องรักษา พยายาม รักษาไปพอได้อาศัยวันหนึ่งวันหนึ่ง อย่างไรค่าจ้างกันไป ค่าจ้างมันวันหนึ่งวันหนึ่งมันหมดมากน้อยเท่าไหร่นับไม่ถ้วน ไม่ว่าคนมีคนจน จำเป็นต้องหาค่าจ้างมันทั้งหมด มาหาการกิน อุดมทุกสิ่งทุกอย่างเป็น เรียกว่าปัจจัยชาติทั้งสี่เถอะ มันเรื่องเครื่องจ้างของมัน นั่นมันอยู่ได้ ถ้ามันอยู่ได้แล้วก็มาพิจารณานั่นแหละสิ มันสิ่งที่ค่าจ้างมัน ที่หมดเปลืองไปนั่น เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จัง จิตนั้นเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ส่งผู้สายการทั้งหลายเท่านั้น คราวนี้ยังเหลือแต่ผู้จิตทิ้งของวันนั้น ไม่ใช่ของเราทั้งหมดเพียงแต่ค่าจ้างก็ครั้งชั่วคราว บ้านเรือนน่ะไม่ได้ใช่ของเรา จ้างเขาอยู่ อันจิตใจนี่ก็เหมือนกัน ยังได้อาศัยใช้มันไปชั่วครั้งชั่วคราว เพราะมีอายตนะผัสสะอยู่ เมื่ออายตนะผัสสะดับแล้ว ไม่มีอะไรเป็นเครื่องจ้าง ผู้อยู่ก็เลยหมดเรื่อง จะว่าดับก็ไม่ใช่ จะว่าตายก็ไม่ใช่จะว่าไม่ดับก็ไม่ใช่ เพราะไม่มีเครื่องวัดไม่มีเครื่องรู้ ไม่มีเครื่องอยู่ เราอยู่ทุกวันนี้เพราะมีเครื่องอยู่ยังก็อยู่ได้ ให้เห็นตัวจิตนั่นแหละ กำหนดให้เห็นตัวจิตนั่นแหละ เมื่อ กำหนดให้เห็นตัวจิตวางจิตนั่นแล้วมันก็อยู่เฉย มันผู้เฉยนะมันยังมีอยู่ รู้เฉยนะมีอยู่ไม่คิดไม่นึก แต่มีความรู้สึกอยู่ต่างหากของมัน จึงว่าเข้าถึงเสมอเสมอให้มันตายอยู่ทุกวัน พิจารณาความตายของตนให้มันเข้าถึงความตายนั่นแหละ ความรู้อะไรต่างๆที่มัน รู้ออกไปมันรู้ไปตามจิตนั่นแหละ จิตที่มันคิดนึกที่มันประสาทนั่นแหละ มากมายหลงหลายออกไปนั่นก็เพราะความรู้นั่นแหละ ที่มันส่งออกไปนั่น แต่ว่าส่งออกไปด้วยความรู้จริงของมัน พูดในตอนนี้ พูดขอละเอียดไปหน่อย <coughs> ถึงไงไงก็ให้พากันพิจารณาตามไปก่อน บางทีอาจจะพอรู้ได้ เอาละ ทำความเพียร นั่งมาที่ภาวนากันเลย